พูดถึงการเรียนการสอนเนี่ยนะครับก็ต้องมามองดูที่การศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยกันบ้างนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการพัฒนาทักษะการถ่ายทอดวิชาความรู้ ถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยผ่านประวัติศาสตร์ชุมชนของครูสอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณมนทิลาบำเหน็จพันธ์ครับ
ที่ศูนย์การเรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาบ้านด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ครูสอนวิชาประวัติศาสตร์จะต้องเข้ามาเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ชุมชนที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษก่อนที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับเด็กนักเรียนได้เรียนรู้ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ตระหนักถึงความสำคัญการพัฒนาการเรียนการสอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชุมชนในพื้นที่ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการเตรียมพลเมืองของชาติไปสู่พลเมืองที่ดีมีประสิทธิภาพของประชาคมอาเซียนในทศวรรษที่ 21 ตามค่านิยมหลัก 12 ประการของรัฐบาล สำหรับการนำครูที่สอนวิชาประวัติศาสตร์มาสร้างทักษะและองค์ความรู้ที่บ้านด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะสร้างองค์ความรู้ให้กับครูเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชุมชนหนึ่งในอัตลักษณ์ของชุมชนก่อนที่จะนำไปถ่ายทอดสู่เยาวชนนั่นเองค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ได้นำครูสอนวิชาประวัติศาสตร์เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องจากที่บ้านด่านเกวียนมีประวัติความเป็นมาในอดีตเป็นชุมชนขนาดใหญ่อยู่ริมฝั่งลำน้ำมูลเคยเป็นที่พักกองเกวียนบรรทุกสินค้าต่างๆที่เดินทางการค้าขายยังจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันชาวบ้านสามารถสร้างงานสร้างอาชีพจากเครื่องปั้นดินเผาสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจชุมชนโดยครูประวัติศาสตร์จะได้เรียนรู้ก่อนที่จะนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้และนวัตกรรมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน
ทางกระทรวงศึกษาธิการได้ มีการเน้นย้ำในเรื่องของการสอนประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเป็นชาตินะครับในการเป็นประชาคมอาเซียน ในชุมชนแห่งนี้ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประมาณเขต2ของเรานั้นนะมีชุมชนแล้วก็มี ความเป็นมาในอดีตนั้นมีเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ก็คือชุมชน ด่านเกวียนนะครับอยากจะให้นักเรียนที่เป็นคนโคราชมีความภูมิใจในความเป็นโคราชเราก็คือหนึ่งในนั้นก็คือความเป็นมาของชุมชนด่านเกวียน
สำหรับดินด่านเกวียน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคำว่าบ้านด่านเกวียนโดยตรง ซึ่งมีจุดแข็งก็คือ มีแร่เหล็กผสมอยู่ในดิน นะครับ เมื่อเผาที่อุณหภูมิ 1,200 องศา เผาออกมาแล้วสีจะมันวาว เคาะดูเสียงจะดังก้องกังวาน ไม่ว่าจะเป็นเผาแดงหรือเผาดำ
ส่วนกิจกรรมนั้นประกอบด้วยกระบวนการผลิตเครื่องปั้นดินเผาตั้งแต่การเตรียมดินชมเตาเผา ชมบ้านนกฮูกซึ่งเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านด่านเกวียน ตลอดจนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านด่านเกวียน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งครูประวัติศาสตร์จะได้รับการเรียนรู้ เพื่อนำไปถ่ายทอดสู่เยาวชนให้เกิดความภาคภูมิใจ รักและหวงแหนในภูมิปัญญาท้องถิ่น สำนึกในความเป็นชาติไทยผ่านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชนที่มีมายาวนานนั่นเองไพบูลย์มาตาถ่ายภาพ มนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
ก็เป็นแนวทาง